สบายดีป้าลุง สบายดีสุขุทุกคน ขาดหน้าลุงหัวน้องแคทขาดหน้าอยู่หน้าเพิ่นเนาะ ขาด ให้ก็ได้เท่านี้เราไปลุงนะ ขาดขาดแขน คนคือไปขาดให้เถิงคน ไปไปขาด แขนขาดให้เบิ่งไง เป็นได้แขนเอาดีๆได้ โอ้เล็ก ใจเย็นลูกพี่ ฮือ เขาก็ใส่เลขสองอีกได้ เลขสองขาดเลยไปลุงเลย เมื่อนี้ เพิ่นก็ได้มาจ้างคนเนาะ บาบอยเพิ่นจ้างให้นั่นแหละไปลุง ยาวเขาก็ไม่นะ <laughs> ยาวเขาก็ไม่เด้อ มันสิแข็งแล้วคันบุขาดให้เทิง โอ้ <laughs> คาดไว้เสือนั่นเล็กอย่างเดียวเออ ใจเย็นลูกพี่ อย่าลงให้ได้ตั้งผู้ใด คักแล้วมาลูก มันก็เล็กได้มาลูกไง โอ้ยมาลุง นี่นี่นี่มามาวางนี่บาดนี่ มันยังบ่แตกซ้ำก้อนกี่ได เออวู้แจ๋วคักคักคัก คักแล้วเร่งมันเร่ง เอาขึ้นให้หุ่นเลยแคน พอพอเอาขึ้นให้หุ่นเลยเอาขึ้นให้หุ่นเลย ไทยไทยวันนี้ไทย
ยังมีเออ
ฮะ <laughs> เฮ้ย เพิ่นก็สิไทยไปลุงบัดนี้ น้องดำไทยกินแล้วน้องดำสิไทยซอยเพิ่นไปลุง
โอ้ย ใช้ได้อยู่
ไทยเบิ่งไทยเบิ่ง ไทยบ่ได้ก็ลองไทยเบิ่ง
ใช้ได้เรื่องของมันหี
ใช้เลขหนึ่งบ่ไทยนะคือเลขสอง
ที่ช่องกันใช้เลขหนึ่ง
ฮะ
มีช่อง
มันจะมีตอได้แรงแล้วแหละนี่นะ คือว่านี่ให้ให้นี่มีตอสามตอ คักแล้วพี่นากระไทยไทยคาดสวยพอได้แล้วหวานนี่ คักคักคัก กระเจ้าคืนกินข้าวห้าก็ลงมาปะนุ ไถเรื่อยๆแล้วแหละพูด ยังหลายอยู่บนหน้านี่ หลายเติบบื้ออื่นพูดละสิแล้ว คันจ้างอีกบื้ออื่นก็แล้ว จัดจัด จัดเลยจัดหนักเลย เลขเลขหนึ่งมันช้าเลขสองไปเลย ไปไหนแม่ไปไทยน่ะ
ให้รถไถ
คาดเลยคาดก็ได้ว่าจักดึงส่งว่าจักดึงเอียง แล้วคือบนหยกขึ้นเนาะ เดี๋ยวลองดำถ่ายคลิปแล้วน้องดำสิไปไทยเปลี่ยนเพิ่นเนาะลง อันนี้สิเป็นดินของกระเจ้าเป็นบ่ในข้างนี่ จังได๋ก็กระเจ้ามาห่มผึกนี่แล้วเราได้เนี่ย เสียเส้นบ่ย่านรถล่มบ่
แม่
จังได๋แล่นเข้าไปรีบๆได้ เร่งไปเร่งเนาะช่วงนี้ชินแล้วบ่กับรถไถนี่ เร่งก็เร่งโอ้ยอมเฮา พี่หนากะไทยหน้าคาดหน้าได้แล้วพี่หนา แก่ขาโอ น้องนันเพิ่นไปเอาเสือให้น้องดำเพิ่นมาเลยเนาะ น้องนันกับน้องแพตตี้ไปลง เมื่อนี้ บ่าวบอยเพิ่นจ้างคนให้พอลูกผู้ลอกผู้พอลูกเจ็ดบ่ลุงน้องดำกันมาขาดมาไทยซอยเพิ่นเนาะ เรื่องดำนี่เจ็บหัวปะมือบ่ลุงมันแข็งหน้าน่ะ เด็ดดำหน้าได้ เจ็ดแปดหลองนี่แหละตอนเช้า ตอนแรกนี่ย่านได้อยู่ประมาณสี่ห้าไห้นี่แหละลุงเพราะว่ามันหน้าแข็ง ปัดตอนแรกปัดคำไว้ได้ปะลุงเลย น้องดำก็สิได้ไปท้ายซอยเพิ่นเนาะ หน้าแข็ง โอ้ดังนั้นไปเอาเสือให้ โอ้ยพกหัวอีกได้ ง่ายเลย <laughs> ไปดึงเอาผมอีกไปดึงเอายาง นั่นแหละเสียวแต่น้ำตอนั่นแหละน้องดำนี่ จัดจัดนะจัดเต็ม ดำหน้าดำหน้าเคน ไปดำหน้าดำหน้าดำอ่านะสีดำหน้างามอยู่บ่เนาะ ฮัก เพิ่นเพิ่นดำห่างเด้อบ่ลุงเลย
แม่หนาบ่
นี่นะโหนอนลงตุงติง ตัวอย่าขาดบ่ ดำดำ ไปดำไว้ เออดำดำแขนดำ
โอ้ยแข็งละ
แข็งเลยหักกขาดเลยอ่ะ โอ้ถือว่างามอยู่งามอยู่ ดำต่อดำต่อ เฮาก็สิได้ลาคลิปหรือเนาะปะลุงเอ้ยไปไถนาช่วยเพิ่นก่อน ปะลุง มื้อนี้เฮาก็สิได้สมมาพาควรนั้นดำหน้านั้น คลิปหน้าพบกันใหม่อย่าลืมฝากเบิ่งฝากชมฝากกดติดตามด้วยเด้อปะลุง บายบายปะลุงสบายดี